สวัสดีครับ ข่าวริมคลองว่าด้วย สถานการณ์และเส้นทางศิลปินของต้นข้าวสุปรียา สถานการณ์ปัจจุบันและความก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพของศิลปิน ต้นข้าวสุปรียา โดยสรุปประเด็นสำคัญได้ดังนี้ สถานการณ์ปัจจุบันมีความตึงเครียดสูงจากการแข่งขันไทยรัฐอวอร์ด ซึ่งผู้จัดได้ทำการปิดระบบแสดงผลคะแนนโหวตตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม ทำให้เกิดสภาวะตาบอดโหวตหรือ blind vote ที่สร้างความเสี่ยงอย่างยิ่งต่ออันดับของต้นข้าว ทั้งในสาขาลูกทุ่งหมอลำที่สุดแห่งปี ที่ครองอันดับหนึ่ง และสาขาบันเทิง ที่อันดับยังคงผันผวนระหว่างที่ 2 และ 3 ซึ่งมีผลต่อเป้าหมายในการขึ้นป้ายที่ Times Square นิวยอร์ก ปัจจัยที่น่ากังวลที่สุดคือคะแนนจาก SMS ซึ่งเปรียบเสมือนภูเขาน้ำแข็งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ และอาจพลิกผลการแข่งขันในช่วงสุดท้าย ในขณะเดียวกัน ต้นข้าวต้องเผชิญกับความท้าทายในการแบ่งเวลา ระหว่างการทำงานในวงการบันเทิงและการศึกษา ซึ่งปรากฏภาพความเหนื่อยล้าและความกดดัน ผ่านการสอบเพียงลำพัง จนกลายเป็นแรงผลักดันให้กลุ่มแฟนคลับหรือ FC ต้องระดมพลังสนับสนุนในช่วงโค้งสุดท้ายอย่างเต็มที่ ในอีกด้านหนึ่ง ความสำเร็จของเธอบนเวทีดวลเพลงชิงทุน ได้รับการยืนยันจากการที่รายการได้รวบรวมรายชื่อเพลงที่มียอดวิวเกิน 1 ล้านครั้ง ซึ่งต้นข้าวสุปรียาเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีผลงานติดอันดับมากที่สุด สะท้อนถึงการยอมรับในวงกว้าง และล่าสุดเธอกำลังจะก้าวสู่การเป็นศิลปินเต็มตัว ด้วยการเตรียมปล่อยผลงานเพลงใหม่ของตัวเอง2เพลง ซึ่งถือเป็นหมุดหมายสำคัญที่ต่อยอดจากฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งเดิม ความท้าทายในโค้งสุดท้าย สถานการณ์การแข่งขันไทยรัฐอวอร์ดได้ทวีความเข้มข้นขึ้นอย่างมากในช่วงสุดท้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ของผู้จัด ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อต้นข้าวสุปรียา และกลุ่มผู้สนับสนุนของเธอ ปิดระบบแสดงคะแนนและสภาวะตาบอดโหวต เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ทางไทยรัฐได้ประกาศปิดระบบการแสดงผลคะแนนโหวตอย่างเป็นทางการ การกระทำดังกล่าวถูกมองว่าเป็นเกมวัดใจในโค้งสุดท้าย ที่ทำให้ผู้สนับสนุนไม่สามารถมองเห็นอันดับและความเคลื่อนไหวของคะแนนได้อีกต่อไป สร้างสภาวะที่เรียกว่าตาบอดโหวตซึ่งทุกอย่างมืดสนิท ทำให้เกิดความวิตกกังวลและความไม่แน่นอนสูง และถูกมองว่าเป็นการก้าวเข้าสู่โซนอันตรายอย่างเต็มตัว ความเสี่ยงสำคัญ 3 ประการ การปิดระบบแสดงผลคะแนนได้สร้างความเสี่ยงที่สำคัญหลายประการสำหรับต้นข้าวสุปรียา การสูญเสียอันดับหนึ่งในสาขาลูกทุ่งหมอลำ ก่อนการปิดระบบ ต้นข้าวอยู่ในอันดับที่หนึ่งของสาขาลูกทุ่งหมอลำที่สุดแห่งปี สถานการณ์ปัจจุบันทำให้คู่แข่งในอันดับที่ 2 และ 3 สามารถประเมินคะแนนที่ต้องทำเพิ่มเพื่อแซงได้ และอาจกำลังรวบรวมกำลังเพื่อโหวตมหาศาลเพื่อปาดหน้าในวินาทีสุดท้าย โดยที่ฝ่ายของต้นข้าวจะไม่สามารถรับรู้ได้เลย จนกว่าจะถึงวันประกาศผล พลังเงียบของคะแนน SMS ภูเขาน้ำแข็ง ปัจจัยที่น่ากังวลที่สุดคือคะแนนจาก SMS ซึ่งเปรียบเสมือนภูเขาน้ำแข็งใต้มหาสมุทร โดยคะแนนที่แสดงบนหน้าเว็บไซต์เป็นเพียงส่วนยอดเล็กน้อยเท่านั้น ในขณะที่คะแนน SMS ที่ถูกส่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คือมวลน้ำมหาศาลที่ไม่เคยถูกเปิดเผย และอาจพลิกสถานการณ์จากอันดับสุดท้ายขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ในพริบตา ความฝัน Times Square New York ที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย เป้าหมายสำคัญของแฟนคลับ คือการพาต้นข้าวไปขึ้นป้ายที่ Times Square New York ซึ่งมีเงื่อนไขว่าต้องติด1ใน 3 อันดับแรกเท่านั้น โดยปัจจุบันสถานะของต้นข้าวในสาขานี้ยังคงหมิ่นเหม่โดยสลับไปมาระหว่างอันดับที่ 2 และ 3 หากมีศิลปินคนอื่นทำคะแนนแซงขึ้นมาได้ ความฝันดังกล่าวก็จะสิ้นสุดลงทันที การต่อสู้และชีวิตส่วนตัวของต้นข้าว นอกเหนือจากความกดดันในการแข่งขัน ต้นข้าวยังต้องเผชิญกับศึกหนักสองด้าน คือการทำงานในฐานะศิลปินและการเรียนไปพร้อมกัน ล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพที่ต้องเข้าสอบเพียงลำพังในห้องเรียน หลังตารางสอบคลาดเคลื่อนจากการเดินทางไปรับรางวัลที่กรุงเทพ พร้อมข้อความเชิงตัดพ้อว่า เพื่อนข้างๆ ก็ไม่มีให้ชำเหลืองน่าสงสารตัวเองจังเลย ซึ่งแม้จะแฝงด้วยอารมณ์ขัน แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเหนื่อยล้าและความกดดัน ที่ต้องแบกรับความหวังของแฟนคลับควบคู่ไปกับการศึกษา การระดมพลังแฟนคลับใน 5 วันสุดท้าย จากสถานการณ์ที่น่ากังวลทั้งหมด จึงเกิดการเรียกร้องให้แฟนคลับอย่าชะล่าใจ และทุ่มกำลังโหวตอย่างเต็มที่ในช่วง 5-6 วันสุดท้าย 26-31 ธันวาคม ซึ่งถือเป็นวันที่ชี้ชะตา โดยมีการกระตุ้นให้รีบโหวตทั้งแบบฟรีและแบบมีค่าใช้จ่าย เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาระบบล่มที่อาจเกิดขึ้นจากการโหวตพร้อมกันจำนวนมากในช่วงท้าย และเพื่อแสดงให้ต้นข้าวเห็นว่า พลังสนับสนุนยังคงอยู่เคียงข้างเธอ ซึ่งจะเป็นกำลังใจสำคัญให้เธอหายเหนื่อยจากภารกิจ ทั้งการเรียนและการแสดงคอนเสิร์ต ความสำเร็จจากเวทีดวลเพลงชิงทุน ในขณะที่การแข่งขันกำลังดำเนินอย่างดุเดือด อีกด้านหนึ่ง เส้นทางศิลปินของต้นข้าวก็มีความก้าวหน้าที่น่าจับตามอง โดยมีพื้นฐานมาจากความสำเร็จบนเวทีประกวดดวลเพลงชิงทุน การยอมรับผ่านยอดวิวระดับล้าน ล่าสุด รายการดวลเพลงชิงทุน ได้ทำการรวบรวมและเผยแพร่รายชื่อเพลงจากเวทีประกวด ที่มียอดการรับชมเกิน 1 ล้านครั้ง ซึ่งต้นข้าวสุปรียา เป็นหนึ่งในศิลปินที่มีผลงานติดอันดับมากที่สุด สะท้อนถึงการยอมรับในวงกว้าง และล่าสุดเธอกำลังจะก้าวสู่การเป็นศิลปินเต็มตัว ด้วยการเตรียมปล่อยผลงานเพลงใหม่ของตัวเองสองเพลง ซึ่งถือเป็นหมุดหมายสำคัญที่ต่อยอดจากฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งเดิม